อาเจกอาแปะครับอาเจกอาแปะคิดว่าคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาควรจะมาทำออนไลน์ด้วยวิธีการไหนดี เงียบ ไม่ <laughs> มีใครตอบผมตอบเองก็ได้นะครับทุกคนถ้าใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าอายุเยอะแล้วอ่ะเราจะมาทำออนไลน์ได้เหรอเควินเราจะมาทำ TikTok ได้เหรอสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนนะครับคือคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยอายุ50 up เยอะมากนะครับหรือบางคนก็มาเรียนเจอตัวก็แบบ 5-60 ก็มีนะครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจคือเวลาที่คุณทำออนไลน์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกดเป็นทุกปุ่มนี่คือข้อสำคัญมากเหมือนสมมติคุณทำ TikTok อ่ะคุณจะขายของใน TikTok คุณไม่ต้องเล่นเอฟเฟกต์เป็นคุณนึกออกไหม <laughs> คุณไม่ต้องเล่นเอฟเฟกต์เป็นไม่ต้องแบบว่าไป duet กับเพื่อนไม่คืออะไรก็ตามวุ่นวายวุ่นวายไม่ต้องทำอ่ะคุณทำสิ่งเดียวพอคือคุณฝึกอัดคลิปว่าอัดคลิปเนี่ยมันกดปุ่มไหนวะแล้วคุณกดปุ่มนั้นอ่ะแล้วคุณก็พูดพูดพูดเสร็จปุ๊บคุณกดปิดคลิปแล้วคุณลงคลิปแค่นั้นเองคุณเข้าใจไหมหลักการทั้งหมดมันมีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณทำลายข้อจำกัดนี้ได้คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยออนไลน์มันง่ายขึ้นว่ะแล้วไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามมันก็มีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะครับผม Kevinteerasak ขอบคุณครับ